สวัสดีเพื่อนๆที่ชื่นชอบเกมมือถือเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมซิกบอยมีเกมเด่นเกมดังที่เคยสร้างชื่อเสียงในด้านดีนะ ไว้กับเกมเมอร์เมื่อครั้งอดีตมาแนะนำ นั่นก็คือซีรีส์ Castlevania นั่นเอง โดยในภาคที่เราจะพูดถึงนะครับ มีชื่อว่า Castlevania Grimoire of Souls ซึ่งถูกพัฒนาและให้บริการโดย Konami Digital Entertainment ก็ถือว่าเป็นค่ายใหญ่นะครับที่อยู่คู่วงการเกมมาอย่างยาวนาน และส่วนสำคัญที่ต้องบอกเพื่อนๆไว้ก่อนนะครับก็คือเกมนี้เนี่ยณปัจจุบันมีให้เล่นเฉพาะบน Apple Arcade เท่านั้น ถือว่า Exclusive ประมาณหนึ่งเลย ถ้าเพื่อนๆคนไหนยังไม่ได้สมัคร Apple Arcade นะฮะ ก็ลองเข้าไปสมัครเพื่อใช้บริการฟรีก่อนได้เป็นระยะเวลา หนึ่ง เดือน แล้วหลังจากนั้นเนี่ยถ้าเราติดใจก็ค่อยจ่ายต่อเดือนละ เก้าสิบเก้า บาท โอเค เกินประมาณนี้แล้วกัน เดี๋ยวเราไปดูตัวเกมกันเลย ซีรีส์ Castlevania นะครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเกมที่มีประวัติมาอย่างยาวนานไม่แพ้เกมพวก Zelda Mario หรือว่า Final Fantasy เลย โดยรูปแบบเกมของ Castlevania เนี่ยจะเป็นแนว action ตะลุยด่านสไตล์ platformer ที่เกมเมอร์รุ่นเก่านะครับ มักจะเรียกกันว่าเกมแส้ เนื่องจากตัวเกมในยุคแรกๆ ตัวเอกมักจะใช้แส้เป็นอาวุธประจำตัวในการปราบภูตผีปีศาจนั่นเอง ภาพรวมการออกแบบ art ของซีรีส์นี้นะครับก็จะคล้ายๆกันฮะคือเป็นสไตล์โกธิกแล้วก็มีฉากหลังเป็นปราสาทโบราณ ถึงตรงนี้ต้องขอออกตัวไว้ก่อนนะครับว่าผมไม่เคยเล่นเกมภาคเก่าๆมาก่อน เพราะว่าตอนเด็กๆยังไม่มีตังค์ซื้อเครื่องครับได้แต่นั่งจ๋องดูเพื่อนๆเล่นกันอย่างสนุกสนานบนเครื่อง Game Boy Advance แต่ประวัติศาสตร์จะไม่ซ้ำรอยแน่นอนเพราะว่าตอนนี้เรามี Apple Arcade แล้ว เนื้อเรื่องใน Castlevania Grimoire of Souls นะครับจะเริ่มต้นขึ้นจากการเกริ่นถึงความชั่วร้ายของเคานต์แดร็กคูล่าเมื่อครั้งอดีตอันไกลโพ้นที่ได้ก่อความชั่วร้ายต่อมนุษย์โลกร่วมกับกองทัพปีศาจของเขา แต่ว่าต่อมาในปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า นะฮะ เจ้าแห่งความมืดก็ได้ถูกกำจัดลงโดยผู้กล้ากลุ่มหนึ่งที่ได้ผนึกปราสาทของท่านเขาไว้ในสุริยุปราคา แต่ว่ามันยังไม่จบแค่นี้ครับ เพราะว่าในภายหลังเคานต์แดร็กคูล่าก็ได้มาเกิดใหม่ในร่างของเด็กชายที่ชื่อว่าโซมาครูซและถูกปราบลงโดยชายที่ชื่อว่าเกนยะอาริคาโดหรือที่แฟนๆเกมรู้จักกันในชื่ออาลูคาดลูกครึ่งแวมไพร์นั่นหมายความว่าเขาเป็นลูกชายแท้ๆของเคานต์แดร็กคูล่านั่นเอง ซึ่งเรื่องราวข้างต้นที่ผมเล่ามานะครับ มีความเกี่ยวโยงกับเกม Castlevania ภาค Harmony of Despair ที่เคยวางจำหน่ายบนเครื่อง Xbox สามหกศูนย์ เมื่อปี สองพันสิบ และ PlayStation สาม เมื่อปี สองพันสิบเอ็ด จนในปัจจุบันนะฮะ ซึ่งก็คือภาค Grimoire of Souls นี่เอง เรื่องราวของเคานต์แดร็กคูล่ากลายเป็นเพียงเรื่องเล่าในตำนาน และในช่วงเวลาแห่งความสงบสุขนั่นเองครับเกนยาอาริคาโดก็ได้รับจดหมายปริศนาที่พูดถึงความมืดที่กำลังคลืบคลานเข้ามาและร้องขอความช่วยเหลือจากเขา นั่นทำให้อาริคาโดครับออกเดินทางไปยังสถานที่ตามที่อยู่ของผู้ทรง จนได้พบกับลูซี่ สาวแว่นผมบลอนด์ผู้ดูแลเอกสารและบันทึกเวทมนต์โบราณที่เกี่ยวข้องกับเคานต์แดร็กคิล่าในสถาบันการศึกษาชื่อว่าเอลกอส เธอแจ้งว่าพลังความมืดนะครับที่อยู่ๆก็ท่วมท้นขึ้นมาเนี่ยได้ทำปฏิกิริยาบางอย่างกับบันทึกเวทมนต์จนทำให้เหล่าปีศาจกำเนิดขึ้นมาในโลกแห่งความจริง และนี่ก็คือจุดเริ่มต้นปริศนาการผจญภัยครั้งใหม่ที่ผู้เล่นจะต้องค้นหาเอาเองฮะโดยการดำดิ่งลงไปในบันทึกโบราณเล่มต่างๆเพื่อลบล้างที่มาของพลังชั่วร้าย ใน part เนื้อเรื่องเนี่ยส่วนตัวแล้วผมรู้สึกว่าเกม Castlevania ทำไว้ได้ดีมากๆเลยนะครับ ก็อาจจะเป็นจุดแข็งอย่างหนึ่งของเกมซีรีส์นี้เลยก็ว่าได้ คือเนื้อเรื่องสนุกชวนติดตาม มีการร้อยเรียงอยู่บางๆจากเนื้อหาในภาคเก่า เชื่อว่าใครที่เป็นสายเสพเนื้อเรื่องเนี่ยก็น่าจะ enjoy ไม่น้อย แง้มไว้หน่อยครับว่าด้วยความที่คอนเซปต์หลักของภาคนี้เนี่ยคือการผจญภัยในบันทึกเวทมนต์โบราณทำให้เราจะได้พบฮีโร่จากภาคเก่าๆและสามารถนำมาใช้เป็นตัวละครตะลุย dungeon ได้รักใครชอบใครก็ปั้นไปใช้งานได้เลย จากที่เคยนั่งดูเพื่อนๆเล่นเกมซีรีส์นี้กันเมื่อสมัยก่อนนะครับ ผมเข้าใจว่า Castlevania เนี่ยจะออกแนว action ผสม อาร์ พี จี นิดๆ คือมีให้อัปเกรดอาวุธ อัพ skill มีเลเวลตัวละครกันพอหอมปากหอมคอ แต่สำหรับภาค Grimoire of Souls เนี่ยไม่กล้าพูดว่าเป็นเฉพาะภาคนี้หรือเปล่านะ จะมีบรรยากาศของเกมแนวกาชาปกคลุมอยู่ครับ คือจะมีให้เก็บเพชรไป summon หาอาวุธชุดเกราะ มีรางวัลสำหรับคนที่ login เข้าเกมในแต่ละวันมีการทำภารกิจพิเศษเพื่อสะสม gem ไว้อัปเกรดอาวุธ หรือว่าส่งตัวละครในทีมไปหาเพชรหาวัตถุดิบอะไรพวกนี้ ก่อนที่เพื่อนๆที่ดูอยู่จะงงกันนะครับ ผมอยากจะอธิบายก่อนว่าไอ้พวกระบบเกมกาชาที่ถูกใส่เข้ามาเนี่ย มันเหมือนช่วยทำให้ตัวเกมมันมีมิติ มีอะไรยิบย่อยให้ทำมากขึ้นเพื่ออัปเกรดความแข็งแกร่งตัวละครของเรา และอีกอย่างหนึ่งก็คือผมคิดว่าเพื่อทำให้ตัวเกมดูเข้ายุคเข้าสมัยครับ แล้วก็มีความเป็นเกมมือถือตามแนวทางของพี่โคนามิในยุคปัจจุบันนั่นแหละฮะ แต่ไม่ต้องกังวลไปนะครับสำหรับแฟนเกม Castlevania เพราะว่า gameplay หลักๆก็ยังคงเป็นแนว action platformer เหมือนเดิม โดยจะเป็นการตะลุยผ่าน dungeon เป็นด่านๆไป ซึ่งแน่นอนครับว่าปลายทางของแต่ละด่านเนี่ยก็จะมี mini boss คุมอยู่ ซึ่งในท้ายสุดของบันทึกแต่ละเล่มนะครับเราจะได้เจอกับบอสใหญ่ประจำบันทึกโบราณเล่มนั้นๆ ถึงตรงนี้ก็อาจจะต้องใช้ความสามารถกันสักหน่อยฮะเพราะว่าบอสใหญ่แต่ละตัวนะครับไม่ใช่ว่าจะสแปมปุ่มมั่วๆแล้วจะชนะได้หรือถ้าใครรู้สึกว่าเกมมันง่ายไปก็สามารถเข้าไปปรับความยากนะฮะในหน้าเตรียมตัวก่อนเริ่ม dungeon ได้เลย ส่วนตัวผมเองเนี่ยเอายากนิดๆหน่อยๆก็พอครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเกมนี้เนี่ยมันเน้น skill play ค่อนข้างสูงเหมือนกันทำให้การบังคับตัวละครบนหน้าจอที่เป็นกระจกเรียบๆค่อนข้างลำบากครับ มีลั่นกด skill ผิดกดไม่ถูกตำแหน่งจนทำให้ตายโง่ๆทำเอาหัวร้อนก็บ่อย เพราะฉะนั้นถ้าใครมีจอยนะครับแนะนำให้ใช้จอยเล่น รับรองว่าสนุกขึ้นเยอะ อ้อแนะนำไว้อีกหน่อยนะครับ เกมนี้มีไอเทมเติมเลือดขายในร้านขายของนะ คือตอนแรกผมไม่รู้กูจะลุยท่าเดียวบ้าบอที่สุด ถึงว่าทำไมมันยากจัง แถมท้ายสำหรับหัวข้อนี้ไว้นิดนึงครับ ก็คือไอ้ระบบกาชาหรือว่าการหาเพชรหาวัตถุดิบอะไรเนี่ย เราไม่ต้องเติมตังค์นะ ไม่ต้องกลัวครับ ไม่มีระบบเติมเงินในเกมแน่นอน ของทุกอย่างสามารถหาได้จากภารกิจต่างๆที่มีให้เล่นในเกมเลย เอาละครับ มาถึงหัวข้อสุดท้ายนั่นก็คือกราฟิกสำหรับงานภาพของเกม Castlevania Grimoire of Souls นะครับ ถือว่าทำออกมาได้สวยงามมากๆ ในส่วนของ gameplay นะครับ ดีงามตามมาตรฐานของเกมมือถือยุคปัจจุบันที่ควรจะเป็น แล้วก็สามารถคุมโทนบรรยากาศของตัวซีรีส์ได้เป็นอย่างดี เล่นลื่นเล่นเพลินไม่มีปัญหาอะไรเลย แต่ส่วนตัวที่ผมชอบมากเป็นพิเศษนะครับ ก็คือภาพ cutscene ที่ทำออกมาได้ดีสมกับเป็นเกมดังที่อยู่แนวหน้าของวงการมาเป็นเวลานานส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าความชอบส่วนตัวด้วยฮะ เพราะว่าผมรู้สึกว่างาน art style นี้เนี่ยมันเท่ มันสวยงามเข้ากับธีมแวมไพร์โกธิกของเกมมากๆ รวมถึงภาพประกอบตัวละครในฉากพูดคุยนะครับ ก็ทำให้เรามองน้องลูซี่ได้ไม่มีเบื่อเลย ถือว่างานภาพเป็นที่น่าพอใจครับ ช่วยยกระดับภาพลักษณ์ของตัวเกมยิ่งขึ้นไปอีก ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเกม Castlevania Grimoire of Souls โดยรวมผมคิดว่าทางโคนามิเนี่ยทำออกมาได้ดีเลย ไม่แปลกใจที่ซีรีส์นี้มีแฟนเกมอยู่มากมายทั่วโลก สำหรับผมเนี่ยการได้เล่นภาคนี้นะครับเป็นภาคแรกถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีเหมือนกัน เพราะว่าได้ลองเล่นฮีโร่จากภาคเก่าๆหลายตัวด้วย เสียดายที่ไม่ค่อยมีเวลาปั้นฮะ ก็เลยเล่นแต่ตัวเอกอย่างอลูคาซะเป็นส่วนใหญ่ สำหรับวิดีโอตัวนี้นะครับก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะฮะ ไว้เจอกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีครับ